โอ้ผู้หลวงสร้างตัวนี้นึกมันลงมายำเฮียนคนนะ อืมอาจจะผู้หลวงก็สร้างได้เนาะ
ย่าแม่พญายืนอยู่เรื่องงานเป็นจังไหนเนาะพยากาศสมพรเอาบนพยากาศ เสด็จแม่แล้วลำดับต่อไปคณะนางรำจะปรับรูปขบวนเพื่อเคลื่อนขบวนเข้าไปประจำจุดรอพิธีเปิดไปสวี
หนักบ่น้อยหนักบ่ หนักไหม หนักไหมลูก มีแต่ยิ้มอย่างเดียวกระสุ อันนี้คุณครูจากโรงเรียนภูหลวงวิทยา
โอ้อันนี้ก็เป็นสร้างบ่ได้สร้างบ่ครับคุณครูครับผม
ครับผม
อะไรนี่อีปุ่มบ่ลูกอีปุ่มบ่ได้นะ
เออมีปุ่มพร้อม
อีปุ่มเหรอลูกโอ้โหตัวอีปุ่มนะคะ
โอ้มีช้างมีอีปุ่มเนาะ
แล้วก็มีตัว
วันนี้สิพามาเบิงรถขบวนรถบุปชาติห้องแต่ละขบวนครับผมขบวนแรกนี่เป็นสามผีสามผีผีตะโขนเนี่ยผีตะโขนเป็นของอำเภอด้านซ้ายแล้วก็น้ำเตาในพี่บุงเตา
ครับผม
ของอำเภอภูเรือและข้างบนสุดนั้นเป็นพี่ค้นน้ำของอำเภอเชียงคานครับผม
หลังจากนี้พิธีกรก็จะไปทำหน้าที่ที่ร้านกาชาด หลังจากนี้พี่น้องเราชาวเมืองเลยครับพี่น้องไทยเลยเด้อครับเด้
อันนี้เป็นทีมสามผีนี่นะ
อ อย่าเฝ้าเดินทางกลับบ้านครับหรือว่ากันก็ได้อีกครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดปลอดภัยงานกาชาดเราวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้า
รถสามผี ขบวนรถสามผี จากนั้น จากนั้นที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นดอกไม้พี่น้องประเพณีแห่ต้นดอกไม้
อย่าลืมนะครับมาเที่ยว ร้านกาชาด
ดังก็ของอำเภอของอำเภอนาแห้วบ้านแซงผาต้นดอกไม้ยักษ์พี่น้องแล้วก็มีต้นดอกไม้ของ อาฮีพร้อมอาฮีอำเภอทาลีพร้อมครับผม <laughs> สวัสดีครับ
เอาแต่ผมก็ไม่กล้าพูดหรอกครับผมกลัวท่านไม่จ้างงานผมต่อ
จากนั้นเป็นครับผม
ธุรกิจหนักใจให้
ครับผมครับสงกรานต์เจอกันที่นาแห้วครับผม
ครับผม
สงกรานต์สองฝั่งไทยลาวห้องนาแห้วบัดนี้
โอ้หนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่งถึงสิบ
บัดนี้ รถบุปผชาติเพิ่นเนี่ยประกอบไปด้วยพญานาค
สิบวันสิบคืนยิ่งใหญ่อลังการครับขอบพระคุณข้อมูลจากท่าน
พญานาคนี่ของอำเภอปากสมพญาอนันตละนาคาธิบด
ผู้อำนวยการสวีทเลยครับท่านผอวิวัฒน์พลดีหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบ
นะครับแล้วก็ต้นดอกไม้นี่ของทาลีกับของนาแห้วครับผม
จบเพียงสถานีวิทยุอีหลี
นี่นะ นี่นะ
คนละหูเบิร์ดเอาโลกโอ้
นี่นะ
ป้ามาตีหลายตลบเลยลูก
แล้วก็พระใหญ่มีพระธาตุสัจจะของทาลีแล้วก็พระใหญ่ของทาลีนี่นะ
ที่ทำดีเนื่องจากชอบสองคืนไม่เป็นไรลูกนะ โอเคครับ
เป็นขบวน
บัดนี้หน้าที่ของพิธีกรในค่ำคืนนี้
ขบวนที่เพิ่นติดแม่น้ำนี่นะ ครับผม
นะครับ
ครับผม
กับพิธีเปิดงานดอกไฟบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย
และอันนี้เป็นขบวนของ ได้นี้นะ
หากแม้ว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องนะครับต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้
ของน้องหินภูกระดึงนี่นะ เนี่ย เมียงฟ้าเมียงสวรรค์ก็มีกวางทองมีแห่ต้นกระทูบของน้องหิน
นะครับผม ทวีวัฒน์ชิดปรุงหรือดีเจบ่าวไทยใต้
มีสร้าง สร้างของผู้หลวงเพิ่นรวมกันสามทีมนี่นะเป็นดินแดนภูผา
รวมไปถึงพี่บ่าวเซียงอึ่งนะครับสามคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้
นะครับ มีภูหลวงภูกระดึงและน้องหินเป็นดินแดนภูผาสิรวมกลุ่มกันนี่นะนี่นะมองนี่นะ
จบหน้าที่ลงไว้เพียงแค่นี้นะครับ
รถบุพศาเพิ่น อันนี้ก็เป็นบุพศาสตร์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่รวม <laughs> นักหลวงมาร่วมงานเมื่อนี้ครับผมสลาวุธท่านอาจารย์สลาวุธและกลางใจพักสุคน นี่นะนี่นะนี่นะ รถบุพศาสตร์ต่อพี่น้อง อันนี้เป็นภูกระโอ้อันนี้เป็นอีเจียอีเจียพี่น้องอีเจียของนาดวงนะทำพายาอำเภอนาดวงนี่นะ
ต้องขออนุญาตลา
แล้วก็เมียงฟ้าเมียงสวรรค์
เจอกันใหม่ปีหน้า สำหรับ
อันนี้ภูกระดึงนี่นะภูกระดึงอยู่ถึงภูกระดึงนะมีกวางผมบอกภูกระดึงนะนะ คุณนะมีม้ามีอะไรมีม้ามีช้างอันนี้เป็นบุพชาติของ ภูกระดึงครับผมภูกระดึงนาด้วงภูหลวงรวมกันนี่นะสอง
อันนี้เป็นรถเศรษฐกิจพอเพียง โคกน้องหนา ของอำเภอเอราวัณนี่นะ แล้วก็นี่ก็ของเอราวัณตำบลซับไพวันมีนั่นผ้าแดงนางไอมาวักซ้ำอยู่อยู่แต่ผ้าแดงแดงนางไอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นรถอีหยังไงก็เบิ่งไกลๆก่อนมานี่ อันนี้เป็นของอำเภออะไรเอ่ยเป็นของอำเภอวังสะพุงโอพระบางพระบางสายข้าวหรือว่าพระบางเมืองเลยแล้วก็หลวงปู่สอบท่านนัสโมหลวงปู่ลุยจันทสโลหลวงปู่ซี่จันวรรณโพ พระสุปฏิปโนพระเกจิอาจารย์ของอำเภอวังสะพุงเป็นดินแดนอนิยสงฆ์พี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นขบวนแรกเนี่ย ขบวนแรกเป็น ขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพี่น้อง นี่ละคือรถบุพศาสตร์ของ ขบวนแห่ ดอกไฟบานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ด พี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นดังนี้แหละจากช่องเทียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนลเสียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนลสวัสดีครับ